เรื่องหนึ่งนะ
ครับ
เรื่องต้องรบพุ่งต้องรู้จักบริหารต้องเอาการทหารนำหน้าการเมือง เอาการทหารเอาการเศรษฐกิจนำหน้าการเมืองเพราะว่าช่วงนั้นเขาไอการติดต่อสัมพันธ์ระหว่างรอบๆประเทศมันไม่ได้มีมากเพียงแต่ว่าบริหารจัดการคนของตัวเองและทำให้ตัวเองมั่งคั่งมีการค้าการขายได้สะดวกสบายก็ว่ากันไปเขาใช้การค้านำหน้าการเมืองอะ
ใช่ เป็นล่า ครับ
ในยุคนั้นหลังจากรัชกาลที่5มาเอาการเมืองนำหน้าการทหาร
การค้า
เอานำการเมืองนำหน้าการทหารในสงครามโลกมันเกิดขึ้นก็เพราะการเมืองมันเคลียร์กันไม่ได้มันเลยเอาการทหารมา เข้ามาใส่ แล้วหลังจากรัชกาลที่5มาจนถึงรัชกาลปัจจุบันเนี่ย ยาก เพราะคนทุกคนเริ่มมีความคิดเริ่มมีสติปัญญาเริ่มติดต่อค้าขายเริ่มมันไม่มีพรมแดนนะไง
มีสื่อมีอะไรเข้าถึงได้ง่าย
มันไม่มีโลกคือโลกเขาเรียกว่าโลกเสรีพอยุคโลกเสรีมันเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
มันพูดยากคนที่คิดว่าโลกเสรีมันยังต้องมีและต้องเจริญและต้องทำให้พัฒนาแล้วก็ต้องยอมรับโลกเสรีมากกว่าโลกอนุรักษ์ ก็จะมองว่าพวกโลกอนุรักษ์เป็นพวกที่ใช้ไม่ได้
อืม
ต้องหาวิธีกำจัดหรือจัดการ ให้พวกที่คิดโลกเสรีก็จะต้องไม่มีขอบเขตแม้กระทั่งประเทศก็ไม่มี
ครับ
ก็เรียกไม่มีหลักเขต
ส่วนใหญ่ ไม่มี
เงินก็ใช้สกุลเดียวแบบยูโรอะไรประมาณนี้แล้วก็เจ๊งไปแล้วนะโลกเสรีเนี่ยตัวอย่างนะ
ใช่ฮะ ยูโร ยูโรเจ๊งแล้ว
ยูโรเจ๊งแล้วก็โลกเสรีไงมัน คืออัตลักษณ์ของแต่ละคนแต่ละประเทศเนี่ยมันมีอัตลักษณ์แต่ละตำบลแต่ละบ้านแต่ละเมืองแต่ละจังหวัดนี่มันมีถ้าจะทำให้ทุกคนรับอัตลักษณ์เนี่ยในที่สุดเนี่ยมันก็ รับไม่ได้
ครับ
มันเหมือนกับจะให้คนกรุงเทพไปกินข้าวเหนียวอ่ะ
อืม ไม่กินข้าวเหนียว
กินทุกมื้อทุกมื้อนี่กินได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ บางมื้อยังพอไหว
แล้วก็เหมือนกับให้ คนอีสานไปกินข้าวต้มเนี่ยให้กินทุกมื้อทุกมื้อนี่กินได้ไหมเอาคนจีนชอบกินข้าวต้มถูกไหม
ไม่ได้ ใช่ฮะ
ก็กินทุกมื้อก็ไม่ได้ สุดท้ายอัตลักษณ์ตัวเองก็ต้องแสดงออกมาพอแสดงออกมาก็เอาเริ่มมามองจับผิดกันแล้ว
เริ่ม ขัดแย้งกับ
เริ่มขัดแย้งกันเรื่องว่าตัวกูไม่เหมือนกับฝ่ายนู้นฝ่ายนู้นไม่เหมือนกับกู ทุกวันนี้มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่า เรามีโลกไร้พรมแดนที่มองข้ามอัตลักษณ์ของตนจนทำลายเอกลักษณ์ของตัวเอง
ครับ
แล้วเราก็มาทำร้ายตัวเองในที่สุดแล้วถ้าเมื่อใดที่เรายังไม่รู้จักคิดอย่างนี้นะ วิธีบริหารจัดการโลกเนี่ยยากมาก
อืม
คือไม่คิดระวังเนี่ยนะเราจะยากมากเรา จะมีโลกไร้พรมแดนไปเรื่อยๆเหมือนกับ อ้าว ลูกบ้านนี้กับลูกบ้านนู้นกับลูกเดียวกันมันก็เด็กเหมือนกันเอาช่างมันมันจะทำอะไรก็เรื่องของมันคือโลกไร้พรมแดนไง มันเป็นสิทธิ์ของมันมันมีสิทธิ์เท่ากับเรา มันจะไปมั่วกันยังไงมันจะไปเสพกันยังไงก็เรื่องของมัน
ก็ช่างมัน เป็นเสรีของเขา
แล้วสุดท้ายมันเป็นอะไร สภาพสังคมมันจะเป็นยังไงมันก็เสื่อมโทรมมันก็ล่มสลายแล้วก็เสื่อมให้เราดูนะ
ใช่แต่ทุกวันนี้ผมก็รู้สึกที่หลวงปู่พูดมาเนี่ยผมเข้าใจว่ามันเป็นยุคที่เราเห็นได้ชัดๆมากเลย
นี่ไงฉันกำลังจะบอกว่าเนี่ยยุคนี้มันเข้ายุคนี้แล้ว
เพราะต่างคนก็ต่างอ้างเสรีไม่สนใจกันไม่รับผิดชอบไม่เกี่ยวกัน
ใช่ ไม่สนใจว่าลูกใครผัวใครเมียใครสมบัติใครญาติใครแผ่นดินใครไม่สนใจ
เอาตัวผม
มันเป็นโลกที่ไร้พรมแดนจนกระทั่งทำลายอัตลักษณ์แล้วก็ไอ้ความเป็นอัตลักษณ์ที่มันสั่งสมมาเป็นพันๆปีเนี่ยพอมันโดนทำลายเนี่ย มันจะมีช่วงหนึ่งเนี่ยที่มันยอมรับไม่ได้
อืม
แล้วก็แสดงปฏิกิริยาต่อต้าน
อืม
พอมันแสดงปฏิกิริยาต่อต้านไอ้คนที่คิดว่าจะให้โลกเสรีและโลกไร้พรมแดนมาอยู่รวมกันเนี่ยมันรวมกันไม่ได้ซะแล้วพอมันต่อต้านแล้วมันก็ไม่ยอมรวมด้วย
ครับ
ไอ้มึงก็คิดไปคนเดียวดิมึงอยากคิดคิดไป
แล้วมันก็จะแตกออก
แล้วก็แตกแล้วทีนี้ก็ไอ้คนไอ้ที่แตกก็อาจจะมาจากว่ามึงเอาเปรียบกู
อืม
ประเทศกูแข็งแรงทางเศรษฐกิจประเทศมึงอ่อนแออย่างไอ้
ไอ้
เยอรมันตะวันออก
กรีซ กับเยอรมันตอนนี้
เยอรมันตะวันออกกับเยอรมันตะวันตกตอนเปิดเสรีใหม่ๆไอ้เยอรมันตะวันออกนี่มัน
ตะวันตกใช่ครับ มันยากใช่มันยากจนกว่าเยอะครับ
คอมมิวนิสต์ มันคอมมิวนิสต์มันยากจนมันไม่มีอะไรจะกินแต่เยอรมันตะวันตกนี่ประเทศอุตสาหกรรมมันเป็นนิกทางอุตสาหกรรม
ครับ
มันเป็นประเทศอุตสาหกรรมชั้นหนึ่งของโลก
อืม
สุดท้ายต้องมารับเลี้ยงไอ้เยอรมันตะวัน
ใช่ ต้องเอาภาษี
คอมมิวนิสต์
ตะวันออกเอาภาษีตะวันตกไม่ใช่ตะวันออก
สุดท้ายมัน อยู่ไม่ได้มันก็ เจ๊ง
2 ปี แต่ว่าเขายังไม่แข็งแรงเท่าคือตอนนี้ที่มีปัญหาคือกรีซกับเยอรมันเพราะว่า คนกรีซเนี่ยทำงานน้อยกว่าคนเยอรมันเยอะ หมายว่าทำอยากเห็นเยอรมันทำงานน้อยก็อยากทำงานน้อยด้วยแต่คนเยอรมันเขามีศักยภาพสูงกว่าเขาทำงานน้อยแต่เขาได้ผล
นี่ วันนี้ คุณแทนคุณมาเนี่ยทำให้คนแก่วันนี้เนี่ยสมอง
ครับ หลากหลายหน่อย
เบอร์ฝ่อไปเยอรมันไปอังกฤษไปกรีซไป
ทีนี้ นี่แต่นี่พอดีคุณพี่เขาทันสมัยกว่านะฮะเขา ที่ผมอยากจะมอง
ดูดิเนี่ยมันไปเนี่ยมันนั่งอาปากบอไปอะไรกันวะเนี่ย
ธรรมะไร้พรมแดนนะฮะ แต่ที่ผมมีความรู้สึกอย่างนะครับ
ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
สุดท้าย แล้วแต่หลวงปู่ว่าไหว
จะ 3 โมงแล้ว
เอาจบสัก3 โมงไหวไหมครับหลวงปู่
อีกตั้ง10 นาทีนี่นะ
เรื่องสุดท้ายคือกำลังมองว่า คนในยุคปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะมองคำว่าพัฒนาเนี่ยที่เรื่องผลประโยชน์ คือมองว่าถ้าไม่มีผลประโยชน์ถ้าเป็นอนุรักษ์หรืออุดมคตินิยมเนี่ยคือว่าอย่างเรื่องศาสนาเรื่องสถาบันเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมองว่าอาจจะเป็นเรื่องของประเพณีจารีต
ไม่มันขึ้นอยู่กับว่าคนยุคปัจจุบันเนี่ยเวลาพัฒนาเราเอาอะไรมาเป็นทุน เราเอาอะไรมาเป็นทุนในการพัฒนา
ต้องก็ทรัพยากรวัตถุดิบอะไรหรือเปล่าฮะ
เอาเงินเป็นตัวตั้ง
อ๋อใช่ฮะ
เขาเอาเงินเป็นตัวตั้งเรื่องทรัพยากรกับเรื่องวัตถุดิบเนี่ยมาเป็นรองแต่คนโบราณเนี่ยเขาไม่เอาเงินเป็นตัวตั้งในการพัฒนาเขาเอาทรัพยากรเป็นตัวตั้ง
อืม อืม
เอาทรัพยากรเป็นทุน เพราะงั้นเมื่อมีทรัพยากรเป็นทุนเขาก็จะมองว่าความยั่งยืนของมันอยู่แค่ไหน
อืมอืม
แต่คนสมัยนี้มันเอาเงินเป็นตัวตั้งแล้วมันก็ไม่ได้เก็บเงินเอง
อืม
มันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเงินในธนาคารมันเหลือเท่าไหร่
อืม
แต่มันก็อยากจะพัฒนาจนสุดท้ายมันต้องไปกู้เงินเข้ามาพัฒนาเพราะงั้นมันก็คิดว่าเงินเมื่อมันได้มาง่ายโดยไม่ต้องลงมือปลูกเพราะคนสมัยโบราณถ้าจะพัฒนานี่มันต้องปลูกนะ
อืม ใช่
เช่นอยากกินน้ำก็ต้องขุดบ่ออยากกินข้าวก็ต้องปลูกข้าวอยากกินปลาก็ต้องเลี้ยงปลาหรือต้องออกไปหาแต่คนสมัยนี้เอาเงินเป็นตัวตั้ง
มีเงินจ่าย
แม้ที่สุดเวลาใช้เงินก็ยังไม่รู้ว่าเงินจริงๆของตัวเองมีหรือไม่แม้ไม่มีก็ยังใช้ได้เพราะรูดปืนรูดปืน
รูดบัตร
มันก็เลยกลายเป็นกระบวนการพัฒนาที่ยืนอยู่ บนปุยเมฆไง
อืม ฟองสบู่อะไรเงี้ยนะ
เอ้าเมื่อพัฒนามันไม่ยืนอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงมันยืนอยู่บนปุยเมฆสุดท้ายมันก็ต้องมาเบียดเบียนเอาไอ้ต้นทุนเดิมทางสังคมต้นทุนเดิมทางทรัพยากรต้นทุนเดิมทางเศรษฐกิจของครอบครัวแม่ขายนาพ่อขายควาย ลูกขายตัวอะไรก็ว่าไปเพื่อให้เกิดกระบวนการพัฒนา
อ่าฮะอันนี้ใช่ฮะพูด
นี่คือสังคมไหมสังคมที่มันเป็นอยู่อย่างนี้มันก็เลยคิดว่าการพัฒนาแทนที่มันจะทำให้เจริญกลายเป็นว่ามันเสื่อมลงอ่ะยิ่งพัฒนามันยิ่งเสื่อมลงคือพัฒนาไปข้างหน้าแต่ข้างหลังมันเน่า
เป็นงูกินหางไป
ไปข้างหน้าข้างหลังมันเน่าไปข้างหน้าแล้วข้างหลังมันเน่าคนโบราณเนี่ยเขาไปข้างหน้าแล้วข้างหลังงามข้างหลังเจริญน่ะ มันวิธีคิดมันคนละอย่างกัน
ใช่ฮะคือนั่นแหละฮะเรียก
ฉันอยู่เบอร์500นะสมัยหน้าถ้าจะเลือกอ่ะ
เขายิ่งเรียกสภา500
เรียกไอ้500
500ไอ้พวกสภา500อะไรเงี้ย แต่น่าคิดเพราะว่าในที่สุดแล้วระบบนี้มันก็จะเขาเรียกว่าทุนนิยมสามัญอะไรเงี้ยนะหลวงปู่ก็เอา
ไม่วิธีคิดเหล่านี้เนี่ยมันมาจากสองพวกใหญ่
ครับ
สองพวกใหญ่คือหนึ่งพวกเสรีนิยมไอ้เสรีนิยมก็ได้มาจากพวก นักวิชาการนักศึกษา นักเรียนนอก
อืม
สองก็คือพวก นักการเมือง
อืม
เพราะนักการเมืองคิดว่าไอ้ที่กูมีอยู่เนี่ย มันไม่มีจะกินแล้ว
อืม
ถ้ามันเปิดเสรีออกไปมากๆกูจะได้ไปกินฝั่งนู้นฝั่งนี้ได้เยอะๆขึ้นไง
ครับ
เพราะวิธีคิดของนักการเมืองก็จะคิดว่ายิ่งกูใหญ่มากขึ้นเท่าไหร่กระบวนการจะทำให้ตัวเองใหญ่มากเท่าไหร่กูก็ต้องเปิดกว้างพื้นที่ของตัวเองให้มากขึ้นเท่านั้น แสดง อัตลักษณ์แสดงทัศนวิสัยแสดงอะไรก็แล้วแต่นะเพื่อให้เป็นที่ยอมรับของคนในวงกว้างมากขึ้น นั่นวิธีคิดของนักการเมือง แล้วเขาก็อ้างว่ากระบวนการพัฒนาการศึกษาไร้พรมแดนเศรษฐกิจไร้พรมแดน การเมืองไร้พรมแดน แล้วมันผลประโยชน์มันตกอยู่กับใคร
ก็เฉพาะกลุ่มนะฮะ
นี่แหละสำคัญที่สุดถ้าผลประโยชน์มันตกอยู่แบบไร้พรมแดนคือมันกระจายไปทั่วไม่กระจุกอยู่เฉพาะบุคคล
ครับ ก็ดี
มันก็จะต้องมีวิธีคิดใหม่ว่าเราจะหาการศึกษาไร้พรมแดนจะสร้างเศรษฐกิจไร้พรมแดนได้ก็ต่อเมื่อไอ้กระบวนการเศรษฐกิจในรากหญ้าของเรามันต้องแข็งแรงต้องพร้อมที่จะเปิดรับทุนนิยมหรือว่าไอ้ทุนไร้พรมแดนที่จะเข้ามาลงทุนและต่อสู้กับเรา
ครับ ครับ
แต่ทุกวันนี้เราไม่แข็งแรงจริงๆไง ชาวนาทำอะไรได้เวลานี้ไอ้ถามว่าไอ้ 15,000 คุณไม่ชวนคุยฉันชวนคุณคุย ไอ้ 15,000 ที่จำนำเนี่ยชาวนาคนไหนที่ได้บ้าง
มีไม่ถึง 30% ที่ได้เต็ม15,000
ไม่มี ใครบ้างที่ได้ครบ 15,000ลองยกมาให้ดูหน่อยความชื้นค่าขนส่งหักอะไรต่ออะไรสารพัดหัก
แทบจะไม่ สวมสิทธิ์ใบประทวนอะไร
มันทำแค่ไปลงทะเบียนมันก็เก็บตังค์แล้ว เอาที่ไหนมา 15,000
ลงสีก็ไม่มีอะไร
เพราะฉะนั้นเอาดีไม่ดีก็ไปถึงโรงสีโรงสีบอกว่า ไม่มีกูดังเก็บ เอาแล้วทำไงอะข้าวมาแล้วเอาไม่เป็นไรผมพอจะหากูดังให้แต่ว่าต้องเสียค่าเช่า
เดี๋ยวนี้เขาเป็นอย่างนั้นระบบนั้นเช่าเอกชนเช่าอะไรนะ
ต้องจ่าย อะไรเงี้ยก็
ไซโลเปล่า ทีนี้ผมสุดท้ายแล้วฮะไอ้งานที่คือผมเคยอ่านหนังสือของอย่างเต๋าเนี่ยก็จะบอกว่าสรรพสิ่งเนี่ยมันจะรวมตัวกันเข้าแล้วมันก็จะแตกออกแตกออกก็รวมหรือก็ขึ้นไปสูงสุดแล้วก็จะกลับคืนสู่สามัญผมอยากจะถามว่าในวิกฤตของสังคมไทยในภาพรวมสังคมไทยถ้ามองไกลๆสัก30 ปี 50 ปีข้างหน้าหลวงปู่คิดว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในจุดที่มันน่าจะขึ้นแล้วก็จะลงหรือว่ากำลังจะลงและกำลังจะขึ้น
ฉันได้มีโอกาสคุยกับกงสุลของลาวเนี่ยนะ
ครับ
ลาวเขาเปิดเสรีเนี่ยนะ แต่เขาบอกไว้ชัดเลยอะไรที่เสรีกับอะไรที่ไม่เสรี ทรัพยากรของเขาไม่เสรี
ไม่เสรี
ไม่เสรีคุณอย่ามายุ่งกับทรัพยากรฉัน
ป่าไม้ก็ยังสมบูรณ์มาก
ห้ามมาแตะการค้าคุณจะเสรีคุณทำไป ทรัพยากรอะไรบ้างมีเหมืองแร่มี ป่าไม้มีต้นน้ำลำธาร
ครับ
ไม่เสรีถามว่าต้นน้ำลำธารไม่เสรีเขาจะเฉพาะรัฐบาลกลางที่จะอนุมัติแล้วอนุมัติก็ต้องเป็นรายๆและต้องระหว่างประเทศ
ครับ
ถ้าจะติดต่อระหว่างบริษัทเขาไม่อนุมัติต้องให้ประเทศต่อประเทศมาติดต่อโดยมีร่างทรงก็คือบริษัทอะไรก็ว่าไป อันนั้นเขายอมแต่ไทยเราอะ
ยอมหมดเลย
มีอะไรเหลือ
นาที่นายังเช่าเอาให้ต่างชาติให้
แถวสุพรรณเนี่ยมีสักกี่แปลงที่เหลือเป็นของชาวนาสุพรรณ
ตะวันออก ใช่ให้เขาเช่าหมดภูเก็ตนี่แทบจะไม่มีสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่เป็นของคนไทยจริงๆนะฮะ
อย่าว่าแต่ภูเก็ตเลย
ในทุน พัทยา
ไอชลบุรีไอสังไออะไรนะ
พัทยาอะไร
พัทยาบางแสนเนี่ย ฝรั่งหัวแดงนั่งขายกาแฟเฉยเลย
ฝรั่ง ใช่
ขายไอชาเย็นนมเย็นโอวัลตินอะไรของมันเย็นฝรั่งมั่ง อะไรเขมรมั่งอะไรไม่รู้ แล้วเรา มันอะไรเขาคิดว่าคือบ้านเรามันไม่มีใครรักประเทศอ่ะ
มันรักแบบ เราเอาของคนเอาตะวันตกมาแบบเยอะเลยหรือว่าเกี่ยวตะวันตกตะวันออก
คือ รักแบบน้ำลายหยดสามติ๋งอ่ะ พอแล้วพอแล้วเขาจะปฏิบัติธรรมแล้ว
โอเคครับครับในท้ายสุดก็ ขอบพระคุณนะครับ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับในช่วงท้ายครับว่า กำหนดการงานบรรพชาอุปสมบทหมู่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวณวัดอ้อน้อยธรรมอิสระในวันที่ 18 พฤศจิกายนถึง 6 มกราคม นะครับโดยเริ่มต้นในวันอาทิตย์ที่ 25 พฤศจิกายนนะครับ 2555 เวลา 17 นาฬิกานี้จะปิดรับสมัครบวชนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่สนใจก็บวชได้ในตอนนี้จนถึงวันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับแล้วก็เริ่มอยู่พิจารณาความประพฤติซ้อมขานนาคที่วัดในวันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับวันเสาร์ที่ 1 ธันวาคม 2555 นะครับเริ่มตั้งแต่ 9 โมงเช้ามีพิธีขลิบผมนาคณลานพระศรีมหาโพธิ์โดยหลวงปู่พุทธอิสระ แล้วก็ 11 นาฬิกาก็ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ 16 นาฬิกาพิธีอาบน้ำนาคณลานหน้าพระอุโบสถกลางน้ำโดยหลวงปู่พุทธอิสระนะครับแล้วก็ 18 นาฬิกาทำพิธีทำขวัญนาคนะครับเทศสอนนาคโดยหลวงปู่พุทธอิสระแล้วก็พิธีมอบผ้าไตร วันอาทิตย์ที่ 2 ธันวาคมนะครับตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ 6 โมงครึ่งขอขมาญาติ 7 นาฬิกาก็เป็นพิธีบรรพชาจำนวน 184 รูปนะครับตอนนี้มีสมัครเรื่อยๆนะครับก็ 184 รูปนะครับ 8:30 น.พิธีอุปสมบทนะครับณอุโบสถวัดอ้อน้อยและวัดต่างๆเวลา 9 นาฬิกาคลินิกอโรคยาโดยหลวงปู่พุทธอิสระ 11 นาฬิกาก็ถวายเพลแล้วก็ 13 นาฬิกาคือบ่ายโมงเจริญกรรมฐานวิชาปราณโอสถ วันพุธที่ 5 ธันวาคมนะครับ ตี 5เจริญพระพุทธมนต์ชนพุทธมนต์เช้า พระพุทธมนต์เช้านะครับแล้วก็ 8 โมงนะครับก็ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับ 8 นาฬิกาวันที่ 5 ธันวาคมวันพุธนะครับเรียนเชิญท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางรายการที่สดใสทางไทย